มัมมี่ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเที่ยวที่
ไต้หวัน
<laughs> คิดประเทศไม่ออก
นึกไม่ออก
<laughs> วันนี้เราก็เพิ่งมาถึงตอนกี่โมง นี่กี่โมงแล้วแม่
ตี 5
บ้า นี่น่าจะเกินแล้วแหละ 6 โมงแล้วมั้งคะ ก็จะเที่ยวกันก่อนเลยนะคะ 1 วัน ซึ่งเวลาที่ไต้หวันห่างกับประเทศไทยประมาณ
1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หมู่บ้านสายลุงนะคะ จังหวัดหรือว่าเมืองนั่นเองไถจงเนาะ เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไง เพราะว่ามันสวยมากเลยนะ มันเป็นแบบว่าเหมือนเป็นหมู่บ้านของทหารเก่านะคะ ร้อนมาก ร้อนแบบร้อน ร้อน <laughs> ร้อนไหมคะ ประเทศไทยไหนร้อนกว่ากันคะ
ประเทศไทยร้อนกว่าค่ะ
จริงเหรอ อันนี้มันร้อนแบบยังไง
ค่ะ อันนี้มันร้อนชื้น
อันประเทศไทยร้อนแบบ
ร้อน
ร้อนนรก <laughs> อันนี้ก็คือมาถึงวัดแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวนะคะ
ร้อนมาก
เป็นปลาอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ คือหิวมากเวอร์ตอนเนี้ย อันนี้คือที่ช็อปที่ไหนสักอย่างแหละ ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเลย ที่แรกของเราก็ได้มาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฮอลให้ดูกัน
อันนี้อยากรู้คืออะไร ไม่ใช่ปลาไข่ไหม
ปลาไข่คืออะไรคะ
ไอปลาที่ติดทั้งกระดูกมันจะเป็นไข่
อ๋อน่าจะใช่มั้งคะ ถึงแล้วนะคะ ห้องคืนแรกเราจะผ่านตรงนี้ไป ก็เป็นแบบนี้ห้อง เป็นแบบสไตล์ที่แบบ ดีนะ อย่างนี้ อ่ะ มองลงไปนะคะ อันนี้ชื่อโรงแรมว่า Half นะคะ ก็ห้องน้ำของเรานะคะ โอเค Say hi ทุกคน หน้ามันมากเวอร์นะคะ ดีอะรู้สึกว่าดี เช้าวันที่2ค่ะ ก็ ง่ายๆนะคะ มาเซเว่นแล้วก็กินแซนด์วิช มันทำเป็นแบบของเกาหลีปะ เกาหลีดีกว่าใช่ปะ ดีกว่าเยอะ ที่5ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่อุทยานเยหลิว <laughs> สวยมาก ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราต้องต่อรถเมล์มานะคะ แล้วก็ขึ้นมาเป็นแบบว่าบนเขาอ่ะ ก็ค่อนข้างสวย ซึ่งมีของกินเยอะมาก ทางเราแบบว่ารู้สึกว่าที่เนี่ยมีของกินเยอะสุดแล้วจริง อันนี้อร่อยมากเวอร์นะคะ อ่านออกแค่51 <laughs> บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก
ไฟฟ้าล่ะ